ก็สวัสดีมิตรรักสายมังงะทุกคนนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับช่อง AHA ANIME ครับ อยู่กับการ spoil ในส่วนของเรื่อง Domestic na kanojo นะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ เนื้อหาเริ่มมีความเข้มข้นแล้วนะครับ เริ่มรู้สึกแบบดราม่าขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ก็เตรียมทิชชู่ไว้ได้เลยนะครับ คือก็มีฉากที่เล่าร้อนกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะแยะนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด Subscribe ช่องนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้การไม่เสียเวลานะครับ เราไปรับชมรับฟังได้เลยครับ ก็จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ดูเหมือนว่านาซึโอะนะครับจะได้เดินทางมาหาลุย เพราะว่าลุยนะครับได้ประสบปัญหาใหญ่นั่นเองครับ เพราะว่าลุยไม่สามารถที่จะรับรสชาติอาหารได้ เกิดจากความเครียดของเขา เกิดจากบางสิ่งบางอย่างที่เขาคิดนั้นอยู่มากมาย นาซึโอะก็ได้เดินทางมาหาลุย พร้อมกับบอกความในใจของเขาตอนนี้ รู้สึกยังไงกับลุย ลุยก็ได้ตอบสนองกับความรู้สึกของนาซึโอะก็ได้บอกไปว่า ฉันก็ยังรักนายอยู่นั่นเอง นายก็คงยังรักฉันอยู่สินะนาซึโอะ นาซึโอะที่เขาได้เดินทางมาที่นี่ ดูเหมือนว่าเขากำลังที่จะมาทำอะไรสักอย่างแล้วสิครับ พอตื่นรุ่งเช้ามาดูเหมือนว่านัตสึโอะจู่ๆก็หายไปสิครับ และก็ได้ทิ้งจดหมายไว้ให้ลุยนะครับ บอกว่าเดี๋ยวฉันจะขอออกไปสักนอกสักหน่อยนะ คือที่นัตสึโอะเดินทางมาหาลุยเนี่ยนะครับเขาก็ได้มากับอเล็กซ์นะครับ เพราะว่านัตสึโอะนะครับไปเล่าให้อเล็กฟังนะครับอเล็กก็รู้สึกตกใจเลยนะครับจึงจะขอเดินทางมาด้วยนะครับ ทั้งสองคนนะครับก็ได้เดินทางไปที่ภัตตาคารที่ลุยได้ทำอาหารอยู่นั่นเองครับ ปรากฏว่าเป็นภัตตาคารสุดหรูเลยสิครับ เป็นเมนูอาหารระดับพรีเมียมเลยทีเดียวครับ อเล็กที่ไม่เห็นท่ารีรออะไรนะครับ เขาก็ได้พูดกับคนที่มารับเมนูอาหารนะครับ พร้อมกับบอกไปว่าฉันขอคุยกับผู้จัดการพ่อครัวของพวกเธอหน่อยสิ ฉันมีบางอย่างที่จะพูดกับเขา พอผู้จัดการพ่อครัวมาถึงนาซึโอะก็ได้เริ่มพูดขึ้นมาว่า ฉันมีบางอย่างที่จะพูดกับนาย นายรู้หรือเปล่า เกี่ยวกับทาจิบานะลุย ในตอนนี้เขาที่ทำงานอย่างหนัก เขาที่ไล่ตามความฝันของตัวเอง ในตอนนี้เธอไม่สามารถที่จะรับรสชาติของอาหารได้อีกแล้ว นายที่เป็นผู้จัดการพ่อครัว นายรู้อะไรเกี่ยวกับลูกน้องของตัวเองบ้างไหม ว่าเธอในตอนนี้พยายามที่จะทำงานหนัก พยายามที่จะเป็นพ่อครัวที่ดี ทางผู้จัดการพ่อครัวเขารู้สึกตกใจสิครับ ในฐานะที่เขาเป็นคนดูแลเชฟทั้งหมด แต่เขากลับมองไม่เห็นว่าทาจิบานะลุยนั้น ประสบปัญหาอย่างหนัก ว่าเขาในตอนนี้ ไม่สามารถที่จะรับรสชาติอาหารได้ นัตสึโอะพยายามที่จะขอร้องผู้จัดการพ่อครัวว่าได้โปรดช่วยลุยที ได้โปรดช่วยเธอ ฉันขอร้องละลุยที่เดินมาเห็นนัตสึโอะนั้นพูดแบบนั้นนัตสึโอะก็ได้หันไปพูดกับลุยว่า ความฝันของเธอนะมันยังไม่สิ้นสุดหรอกนะ ลุย และดูเหมือนว่าพ่อหนุ่มปากแซบก็จะมาได้ยินเรื่องนี้เข้าสิครับเขาก็นำไปโม้ที่อยู่ในห้องครัว โดยเดลเนล่าที่ได้ยินเข้าดูเหมือนอยากจะต่อยเข้าที่หน้าของพ่อหนุ่มปากแซบคนนี้เลยสิครับโดยพ่อหนุ่มปากแซบนี้ที่นำเรื่องนี้ไปพูดคุยมากมายจนทำให้ทาจิบานะนั้นเสื่อมเสียผู้จัดการพ่อครัว ก็ได้เรียกพ่อหนุ่มปากแซบนี้ไปพบพร้อมกับพูดว่าในภัตตาคารของเรา ไม่เคยมีพ่อครัวที่เป็นแบบนายมาก่อนพ่อครัวที่เหยียดหยามคนอื่นพ่อครัวที่การกระทำซามอย่างนาย ในภัตตาคารของเรานี้ไม่ต้องการคนอย่างนายอีกต่อไป ฉันไล่นายออกนี่ใช่ไหมปากแซบนักใช่ไหมต้องโดนแบบนี้สงสัยจะได้ไปปากแซบด้านนอกนะครับก็นี่อาจจะเป็นอันสมควรของผู้หนุ่มปากแซบคนนี้แล้วนะครับคือเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่หาเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับแล้วฉากก็ตัดมาทางที่อเล็กนะครับที่กำลังขอร้องลุยกับนัตสึโออยู่นั่นเองครับว่าให้พาเขานะครับไปหาผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นแฟนเก่าของเขานั่นเองครับคืออเล็กซ์นะครับพยายามที่จะคืนดีกับแฟนเก่านะครับโดยเธอคนนี้นะครับมีชื่อว่าลิลลี่นะครับคือเธอคนนี้นะครับเคยเป็นเพื่อนกับอเล็กซ์มาก่อนนะครับในสมัยที่อยู่ต่างประเทศนั่นเองครับคือทั้งสองคนนะครับก็ได้คบกันครับแต่ด้วยปัญหาบางอย่างนะครับที่อเล็กซ์นะครับได้มาเรียนต่ออยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับทั้งสองคนนะครับก็ได้เลิกกันแต่พออเล็กซ์นะครับได้รู้ว่านะครับลิลลี่ได้มาที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาก็ได้พยายามที่จะเดินทางมาหาลิลลี่ทุกครั้งนะครับแต่ลิลลี่ก็บอกว่าฉันไม่ต้องการนายอีกต่อไปแล้วอเล็กซ์ได้โปรด อย่ามาทำลับๆล่อๆในหน้าบ้านของฉันเลยอเล็กซ์ที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้สึกเสียใจว่าเขาไม่น่าที่จะมาเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นเลยเขาน่าจะอยู่กับเธออเล็กซ์ก็ได้พูดกับลิลลี่ไปว่า ถึงแม้ในตอนนั้น ฉันได้ทิ้งเธอมา แต่ในตอนนี้ฉันได้เจอเธอแล้ว ตอนนี้ฉันอยู่ตรงหน้าเธอแล้วและในตอนนี้ฉันยังต้องการเธออยู่เธอยังเป็นคนเดียวที่อยู่ในใจฉันเสมอ ลิลลี่ที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ค่อนข้างที่จะตกใจเป็นอย่างมาก และเขาก็ได้ยิ้มออกมา และก็เข้าไปจูบอเล็กพร้อมกับบอกว่า นาย จะมาเป็นแฟนฉันอีกรอบจะได้ไหมล่ะอเล็กซ์ที่ทำหน้าเขินแล้วก็พูดออกไปว่า ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ก็เพราะว่ามันเป็นเธอยังไงล่ะ ขอบคุณนะลิลลี่ และทั้งสองคนก็ได้จูบกัน และครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะสมบูรณ์แบบไปแล้วอีกคู่สิครับ แล้วฉากก็ตามมาที่ตอนเย็นนะครับดูเหมือนว่านัตสึโอเนี่ยนะครับก็จะได้พักอยู่ที่ที่พักของลุยนั่นเองครับนัตสึโอนะครับก็ได้ไปทำอาหารมาให้ลุยกินนะครับโดยเมนูที่นัตสึโอทำนั่นคือยากิอุด้งนั่นเองครับแต่ผมจะไม่ขอเรียกว่ายากิอุด้งก็แล้วกันนะครับผมจะขอเรียกมันว่าผัดมาม่าก็แล้วกันนะครับนัตสึโอนะครับก็ได้ทำผัดมาม่าเพื่อที่จะมาให้ลุยนั่นเองครับพอลุยนะครับก็ได้ชิมไปคำแรกนะครับกับร้องไห้ออกมานะครับแล้วก็พูดออกมาว่า ผัดมาม่าของนาย ผัดมาม่าของนาย มันทำให้การรับรสของฉันกลับมาแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณผัดมาม่าของนาย ไม่ใช่แหละ เปลี่ยนกลับมาก็คือนัตสึโอะนะครับก็ได้ทำยากิอุด้งมาให้ลุยกินนั่นเองครับพอลุยก็ได้กินเข้าไปนะครับดูเหมือนว่าการรับรสของลุยนะครับก็จะได้กลับมาทันทีเลยนะครับดูเหมือนว่ามันจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าเกี่ยวกับประสาทรับรสหายเกี่ยวกับความเครียดของลุยนะครับพอได้กินอาหารของนัตสึโอะเข้าไปกลับหายเลยโอ้โหนัตสึโอะนี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะครับ นัตสึโอะนะครับก็รู้สึกดีใจกับลุยนะครับว่าการรับรสของเขานะกลับมาแล้วนะครับก็ผมคิดว่านะครับความเครียดนะครับก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับบางครั้งมันอาจจะทำลายจิตใจบางครั้งมันจะอาจจะทำให้เรานั้น รู้สึกแปลกไปนั่นเองครับแต่ว่าหากได้รับการเติมเต็มจากอะไรที่ทำแล้วสนุกจากอะไรที่ทำแล้วชอบจากคนที่เรารัก หรือจากคนที่คอยอยู่เคียงข้างเรามันก็อาจจะทำให้ความเครียดนี้ หายไปในพริบตาด้วยความรักของทั้งสองคนที่มีต่อกันนั่นเองครับพอกินข้าวเสร็จทั้งสองคนก็ได้เข้านอนกันดูเหมือนว่าจะเป็นวันสุดท้ายที่นัตสึโอะจะต้องได้กลับแล้วสิครับนัตสึโอะก็ได้พูดกับลุยไปว่า ฉัน จะรอการอยู่ด้วยกันของพวกเราสองคนนะ ลุย และทั้งสองคนนะครับก็ได้หลับไปนะครับและฉากก็ตัดมาทางพี่นะครับพี่นะที่กำลังบ่นว่า เมื่อไหร่นัตสึโอะจะกลับมากันนะคือหลังจากที่นัตสึโอะไม่อยู่เนี่ยนะครับดูเหมือนว่าพี่นะของเราเนี่ยจะ drink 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 ตลอดเลยนะครับแล้วฉากก็ตามมาทางที่ลุยกับนัตสึโอะนะครับที่กำลังโป๊อยู่อ้าวเมื่อคืนมันก็นอนใส่เสื้อผ้าอยู่นี่ว่าแต่ทำไมตื่นเช้ามาแล้วโป๊วะผมคิดว่าเมื่อคืนนี้อาจจะมี something กันอย่างแน่นอนเลยนะครับก็ทั้งสองคนนะครับก็จะได้ไปเที่ยวกันนะครับในครั้งสุดท้ายนะครับในก่อนที่นัตสึโอะจะกลับนั่นเองครับนัตสึโอะนะครับก็รู้สึกสนุกนะครับในเวลาที่เขาได้อยู่กับลุยนะครับลุยก็ได้พูดว่านายช่วยรอฉันหน่อยนะอีกสักเดี๋ยวฉันทำตามความฝันฉันจะต้องไปหานายอย่างแน่นอนนัตสึโอะและดูเหมือนว่าทั้งสองคนก็จะจากกันด้วยรอยยิ้มสิครับจากที่ทั้งสองคนได้เผยความรู้สึกที่แท้จริงนั้นออกไป ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะกลับมายิ้มแล้วสิครับ ทั้งสองคนรู้สึกมีความสุขเมื่อได้เจอหน้ากัน และพวกเขาก็จากกันด้วยรอยยิ้ม ถึงแม้จะมีฝั่งหนึ่งยิ้มฝั่งหนึ่งที่จะร้องไห้ แล้วฉากก็ตามมาทางที่พี่ฮินะ ดูเหมือนว่าเขาได้เดินทางไปที่สะพาน สะพานตอนนั้น ที่นัตสึโอะได้มอบแหวนให้กับเขา พี่ฮินะได้นึกถึงเรื่องราวของเขากับนัตสึโอะ ว่าเขาจริงๆแล้วในตอนนี้ ควรที่จะอยู่ข้างๆนัตสึโอะหรือเปล่า หรือว่า ฉันควรที่จะเป็นพี่สาวของเขากันแน่นะพี่ฮินะพยายามที่จะเอาสร้อยคอที่ได้จากนัตสึโอะจะไปเขวี้ยงลงทะเลแต่ผลปรากฏว่าพี่ฮินะไม่สามารถที่จะปล่อยมือจากแหวนของนัตสึโอะที่ได้รับมาเลย ดูเหมือนว่าความรู้สึกนี้ มันไม่ได้สามารถที่จะทิ้งไปได้ง่ายๆเลยสิครับ ความรู้สึกนี้ที่หนักอึ้งอยู่ภายในใจ ความรู้สึก ที่แม้จะแบกรับคำว่าเป็นพี่สาวเอาไว้ กับคำว่าฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่รักนายมากยังไงล่ะ ดูเหมือนว่าความรู้สึกที่พี่ฮินะมีต่อนัตสึโอะ จะรู้สึกเจ็บปวดขึ้นมาแล้วสิครับ ความรู้สึกที่ไม่รู้ว่าจะส่งไปถึงนัตสึโอะหรือเปล่า ความรู้สึกที่แบกรับอะไรบางอย่างอยู่นั่นเอง ความรู้สึกที่ไม่สามารถที่จะแสดงออกได้อย่างจริงจัง พวกเรามาเอาใจช่วยพี่ฮินะกันนะครับ พอนัตสึโอะได้กลับมาเขาก็ได้มาเล่าให้พี่ฮินะได้ฟังหลายๆอย่าง เกี่ยวกับลุยที่ไม่สามารถที่จะรับรสชาติอาหารได้ แต่ด้วยผัดมาม่าของเขาก็ยังทำให้ลุยกลับมาสามารถที่จะรับรสชาติอาหารได้ แล้วจู่ๆนัตสึโอะก็พยายามที่จะพูดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเขา ว่าเขากับลุยในตอนนี้ กำลังที่จะกลับมาคบกัน ในระหว่างที่กำลังพูดอยู่นั้น ผู้จัดการนิยายของนัตสึโอะก็ได้โทรมาบอกว่า ตอนนี้อาจารย์โทเกนได้นอนอยู่ที่โรงพยาบาล เขาในตอนนี้ได้ป่วยหนัก แต่ว่าเขาในตอนนี้ ยังมีเนื้อเรื่องนิยายที่เขาในตอนนี้ยังเขียนไม่เสร็จ นัตสึโอะ ก็ได้บอกอาจารย์โทเกนไปว่า เขา ไม่ใช่คนที่จะมีฝีมือไปเขียนนิยายของอาจารย์โทเกนได้หรอก เขาในตอนนี้ ไม่คู่ควรกับการเขียนนิยายอีกต่อไปแล้ว นัตสึโอะ ที่กั้นใจที่จะพูดออกไปแบบนั้น ในระหว่างที่เดินทางกลับ เขาก็ได้ร้องไห้ออกมา อยู่ต่อหน้าพี่ฮินะ น้ำตา ที่ไม่สามารถที่จะกั้นเอาไว้ได้ น้ำตา ที่ได้พูดสิ่งที่แม้ไม่อยากจะพูดออกไป ถึงแม้ นิยายเป็นสิ่งที่เขารักอย่างมาก เขาก็ไม่อาจที่จะตัดใจออกจากนิยายได้ แล้วฉากก็ตัดมาวันต่อมา อาจารย์โทเกน ถึงแม้ยังป่วยอยู่ อาจารย์โทเกนก็พยายามที่จะเขียนนิยายของเขานั้นให้จบ เพราะว่านิยายเรื่องนี้ เป็นนิยายเรื่องสุดท้ายที่เขานั้นจะได้เขียน นัตสึโอะก็พยายามที่จะคอย support ของอาจารย์โทเกน อยากให้จะเขียนนิยายเรื่องนี้ได้จบ เพราะว่านิยายเรื่องนี้ขนาดนัตสึโอะอ่านและก็ยังตกใจเกี่ยวกับเนื้อหาภายใน ดูเหมือนว่านิยายเรื่องนี้จะไม่ธรรมดาแล้วสิครับ แล้วอาจารย์โทเกนก็ได้บอกกับนัตสึโอะไปว่า มีสถานที่ที่เขาอยากไปเป็นสถานที่สุดท้ายสักหน่อย ได้โปรดพาเขาไปที นัตสึโอะก็อาสาที่จะพาอาจารย์โทเกนไป โดยสถานที่ที่อาจารย์โทเคนอยากไปนั่นก็คือ เป็นสถานที่ที่อยู่บนภูเขานั่นเองครับ เป็นจุดที่ดูพระอาทิตย์ขึ้นที่อย่างสวยงาม ในตอนนั้น อาจารย์โทเกนก็ได้พูดกับนัตสึโอะไปว่า ถึงแม้นายในตอนนี้ จะมีอุปสรรคอยู่สินะ ถึงแม้จะมีปัญหาบางอย่างจนไม่ทำให้นาย ได้เขียนนิยายอยู่ ถึงแม้นายจะเครียดมากน้อยแค่ไหน โดยสำหรับฉันแล้วนะ นิยายนะ มันเริ่มจะเป็นส่วนหนึ่งสำหรับฉันแล้วสิ มันเริ่มเป็นส่วนหนึ่งของฉันแล้ว ฉันไม่สามารถที่จะขาดมันไปได้ แต่ถึงแม้นิยายจะทำให้ฉันเครียดอยู่บ่อยๆ แต่เมื่อฉันได้มาสถานที่แห่งนี้ สถานที่แห่งนี้จะช่วยบำบัดฉัน จะช่วยให้ฉันลืมสิ่งที่เครียดไป ด้วยแสงอาทิตย์ที่สาดส่อง มายังใจฉัน มันทำให้ฉันลืมสิ่งที่เครียดไปโดยทันที ฉันก็อยากให้นายได้รับรู้ถึงความสวยงามนี้ ถึงแม้นายจะมีปัญหามากมาย ฉันก็อยากให้นายมองข้ามมันไป และก็ทำตามสิ่งที่นายรัก นานัตสึโอ สิ้นเสียงของอาจารย์โทเกนนะครับที่พูดไปแบบนั้นนะครับ ดูเหมือนว่าท่านอาจารย์โทเกนจะเสียเลยสิครับนัตสึโอะนะครับก็ร้องห่มร้องไห้หลังจากที่อาจารย์โทเกนได้พูดไปแบบนั้นนะครับ แล้วฉากก็ตามมาที่งานศพของอาจารย์โทเกนนะครับ ระหว่างนัตสึโอะที่กำลังคุยอยู่กับผู้จัดการนิยาย ว่าจะเอายังไงต่อเกี่ยวกับนิยายของอาจารย์โทเกนที่ยังเขียนไม่จบ ถึงแม้เนื้อเรื่องของเขาจะสุดยอดก็ตาม แต่ตราบใดที่ยังไม่มีใครเขียนต่อ เนื้อเรื่องนี้ก็จะไม่ถูกบันทึกไว้ ผู้จัดการนิยายก็ได้พูดกับนัตสึโอะไปว่า คนที่จะสานฝันของอาจารย์โทเกนต่อ ก็มีแค่นายเท่านั้นแหละนัตสึโอะ นัตสึโอะที่กำลังครุ่นคิดเกี่ยวกับนิยายของอาจารย์โทเกน ว่าเขาในตอนนี้ควรที่จะทำอะไรกันแน่ ควรที่จะทำยังไง ควรที่จะเขียนให้อาจารย์โทเกนต่อ หรือควรที่จะปล่อยมันทิ้งไป พี่ฮินะก็ได้เข้ามาพูดกับนัตสึโอะไปว่า นายมีความสามารถที่จะทำแบบนั้นได้ นายสามารถที่จะสร้างรอยยิ้มให้คนอื่นได้อย่างแน่นอน ฉันเชื่อใจนายนะ นัตสึโอะ นัตสึโอะที่ครุ่นคิดอยู่นาน เขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า ฉันจะต้องสานต่อนิยายของอาจารย์โทเกนให้เสร็จ เพราะว่าสิ่งสิ่งนี้ มันเป็นสิ่งที่อาจารย์โทเกนชอบมากที่สุดยังไงล่ะ และฉันก็เป็นคนคนหนึ่งที่ชอบสิ่งสิ่งนี้เหมือนกันกับอาจารย์โทเกน ดังนั้นฉันจะเขียนต่อจากอาจารย์โทเกนเอง เอาเลยครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Domestic na kanojo ในตอนที่ 251 ถึงตอนที่ 255 นะครับ เป็นยังไงครับ เนื้อเรื่องเข้มข้นกันหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆสนุกกันนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นกำลังใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ ก็ก่อนไปนะครับ เดี๋ยวผมจะขอตอบคำถามคุณณภัทรพลก่อนเลยนะครับ คือพี่แกถามมาว่าผมดูมาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับ ยังไม่เห็นนัตสึโอะมีอะไรกันกับลุยเลยนะครับ ก็คือเขาท้องกันได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือผมจะขอบอกว่ามันมาในคลิปนี้ครับ ในส่วนของคลิปหน้านี่มีเซอร์ไพรส์แน่นอนเลยนะครับ ไว้ติดตามชมคลิปหน้าได้เลยนะครับพี่ ก็คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ